แบบฝึกคณิตคิดเร็ว ชั้น ป.หนึ่ง ชุดที่ ยี่สิบสาม ข้อที่หนึ่ง
แปดสิบหก
ลบด้วยสิบจับเวลา เฉลย
เจ็ดสิบหก
ข้อที่สอง
เจ็ดสิบสาม
ลบด้วยสิบสามจับเวลา เฉลย
หกสิบ
ข้อที่สาม
แปดสิบแปด
ลบด้วยยี่สิบเอ็ดจับเวลา เฉลย
หกสิบเจ็ด
ข้อที่สี่
สี่สิบสี่
ลบด้วย
ยี่สิบสอง
จับเวลา เฉลย
ยี่สิบสอง
ข้อที่ห้า
เจ็ดสิบห้า
ลบด้วย
สามสิบสี่
จับเวลา เฉลย
สี่สิบเอ็ด
ข้อที่หก
เจ็ดสิบสี่
ลบด้วย
สี่สิบ
จับเวลา เฉลย
สามสิบสี่
ข้อที่เจ็ด
หกสิบสาม
ลบด้วย
ห้าสิบสาม
จับเวลา เฉลย สิบ ข้อที่แปด
เจ็ดสิบสี่
ลบด้วย
หกสิบสอง
จับเวลา เฉลย สิบสอง ข้อที่เก้า
แปดสิบหก
ลบด้วย
เจ็ดสิบห้า
จับเวลา เฉลย
สิบเอ็ด
ข้อที่สิบ
เก้าสิบหก
ลบด้วย
แปดสิบสาม
จับเวลา เฉลย
สิบสาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ